นี่ก็บ่เฮ็ดไปต่อ
แต่นี้เฮ็ดอย่างนี้มื้อนี่ได้ยังสมูเขาเจ้ากิน
ห้วยหมู ปลาน้อยมื้อนี่
ได้หมูปลาหน่อย
โอ้ยคักคุณ กำลังสิแพ้
หมูปลาดิพี่น้องอันนี้เฮ็ดแก้วปรุงแก้วนี่เฮ็ดเลือดแปลงเบิ่งพี่น้อง
ปรุงแก้วอยู่ คุณน่ะ
เลือดแปลงพี่น้องนี่วิธีทำเลือดแปลงดู
มื้อนี้กินหมูลองเบิ่งกัน
เย็นลี่บ่มีบ่มีเหียมึงดู ความจานก็บ่เหียพี่น้อง
เนาะ
เลือดแปลงเห็นบ่ อืมเฮ็ดเลือดแปลงหมูมื้อนี่ครับเลือดแปลงหมู แล้วก็นี่เลือดเลือดเขาต้องเอาไปตอน ครับ
ตอนคนก้อย
ตอนค้นนั่นตอนตอนคา ตอนเสียดครับนี่ครับ นี่ครับ
โอ้ครับ
เลือดมันสิบ่เป็นก้อนพี่น้องแต่ว่านี่ อันนี้ปรุงอันนี้แตงมือแล้วว่าเลือดมันงามครับพี่น้องนี่
เนี่ยใส่เลือดมีหรอ
อืม
เอามาให้หมอ
หมออันนี้บ่ให้มันสิมันมันสิเอาถ้วยไหม อืมเลือดเห็นบ่พี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเบิ่งจังพี่บัด เลือดแปลง นางขี้หาดพี่น้องออกมาแล้ว ครับเบิ่งจังสิละเนี่ย
เอา ลวกเนี่ย
ไม่ลวกตา
ลวก นางขี้หาดพี่น้องอันนี้ นางขี้หาด
มาเสียเดียวเลย มันอีหยังเนี่ย ขี่บักใครทำ
เฮ้ยใครหำจะไปลวกนี่
จะไปใส่หมูเด้อมันสิฆ่าหมูขิวเด้
ฉิวเด้เอาทีมเอาทีม
โอ้ย
เอาไว้ก่อนเออเอาไว้
เฮ็ดออกให้ดีเลยอย่าไปใส่กันเด้
หิวอีกแล้ว
นางขี้หาดอันนี้
เฮ็ดบ่ถึง
แต่แสงซอยซอยไหมแต่แสงนี่
ฮะ
ซอยไหม ขี้หาดไหม
โอ้บริจับหลอด
หมูปลาพี่น้องหมูปลาอีหลีเนี่ยแท้ๆได้เนี่ย แก้วอยู่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวใส่
เดี๋ยวเฮ็ดไว้แล้วติ
เดี๋ยว
พุ่นแก้วอยู่พุ่น
บ่ทันได้เฮ็ดฮะเฮ็ดเราติ
เอามาแม่
ไปตอนนี้เฮ็ดเราบ่
เฮ็ดเลย
อยู่เสร็จละ นางขี้หาดพี่น้อง แก้วบัดนี่
ช่องขาไก่ขึ้นมาตา ช่องขาไก่ใหญ่วะ
ดูเบียบย่างแก้มเบียร์
เอา
เฮ้ยพูดแล้ว
เอาอยู่หลังขี้หาดบัดนี่
เฮ็ดจะไปเฮ็ดอิหยังตัวนั้น
ลองเบิ่งดูนั่น เอา ลองพี่น้อง
เกาหมูนี่จำนี่มันเป็นตะนายเลยเนาะ
หยาบพี่น้องเอ้ย หน่อยๆก็หยาบเนาะ
โอ้ยหนังมันเนาะสาว
อืม
มีดตัวว่ามีดติ
นี่อยู่ตา
เคยมีตัวนี่มันแสบมีดนี่ฟันบ่ออกนี่
อืม
โอ้ได้อยู่เลย
ไปบ่
อ๋อ
จะปล่อยบ่
หมูหน่อยครับพี่น้อง
แหกออกไหมตา
นั่นดิมี
เมื่อไทยเห็นครับมันติดเหลืองครับ
ฮะ
เอา
หอยนิดหอยแสงที่เราเลยพี่น้องคน ติดตามใน YouTube กับไปเบิ่งเพื่อน เอฟ ซี เพื่อนไปที ปีใหม่เนี่ยไปที่ส่งของขวัญมาเพิ่นส่งมาเลยครับ
น่ะ
นี่ครับ
ลงมามันได้หมูตัวนะ
อืม
มาตา เช็ดเช็ดเช็ด
ตรงนี้
สวัสดีครับ กินหมูหน่อย
กี่หัดกี่หัดหมู
ร่มไม่ได้อันนั้นเลยเนาะ ไม่ได้จับใส่เลยวะ
นี่ไงตา
หมูน้อยพี่น้อง แซ่บอยู่เนี่ย
ย่างไหม
นางกี่หัดเออบักเผา บักเผาหมูพี่น้องนอกหมู เขาเจ้าเรียกห้องหนังขี้หาดซื้อๆดอก เนื้อนอกมันนั่นแหละ จริงๆแล้วของแซ่บมันมันครับ มันมัน มื้อนี้เมนูเมนูมื้อนี้ ห้อยแสนเพิ่นสิเฮ็ดเลือดแปลงพี่น้อง เลือดแปลง เลือดแปลงสูตร
สูตรเมืองเล่า
สูตรเมืองลาวครับ สูตรหลวงพ่อบาง ครับ ห้อยแสนห้อยนี่เพิ่นสินี่เด้
ยืย
เอาไหมตาแทงจำไหมเอานี่มึงด้วยเอซี่มึงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีบ็อกบ้องบ้องไป
เออเนี่ยบอกเป็นไง
อืม
แซ่บยังบ่ห่อย หอม
หอมเลยอยู่
เออหอมหอมนี่อันนี้ ขี้หาดหอมยังวะ เอาก่อนพี่น้อง
บางคนเป็นยำหนังมันนอนมันหยาบตัวก็ซ้ำนี่ละ
อืมมันก็หนำหนัง แซ่บ
มานิด
<laughs> ว่าไงได้พี่น้อง
เดี๋ยวแบบด่วนๆคือเดี๋ยวแบบ สมัคร เฮ้ยคักขนาด
ยังเหลือบักเผามั่วนี่ละ
แม่น เอาให้นี่แต่
เอาตา
ที่ให้เอฟซีเบิ่งนะครับเนี่ย
บ้องบ้องมาเลยเอา
หมอ
พอพอพอ
แก่เข้าโรงงานมันบ่
เกี่ยเข้าลงหลัง
นี่ไหม ที่หนังขี้หาดไหม
เดี๋ยวบอกผ้าพ่อเอา
พ่อบอก
เขาเคียวนี่ก็แล้วเรื่อง
ไม่ใช่เลย
บ่เข้าดอก
บ่เขาบ่เขาแซ่บแซ่บมันพลอย
ข่อยยำเลยบ่เข้าดอก
เอา
ได้ละ
บอลมาจูหนังจีหักมึงด้วยนี่ ถือเลขบ่มันถือเลขบ่
บอลมาเปิดหน้ามันนี่บอล
บอลไปหน้าไปตายไหม
ฉีดนี่ออกให้
มาพี่น้องมา
ค่อยเปิดนะ
เอาไปทางฝนก่อนที่มันจีมันจีส่งใส่เหนือได้ตา
อืม
เอาไปข้างนอกคน
พวกที่เนี่ยว่าไม่จะ <laughs> พวกที่เนี่ยขี้จบเลยเนี่ย
เอาถาดบ่เอาถาดบ่
ขี่ก็ว่ามินขี่ก็ว่ามินคือหมูดอกหมูขึ้นนี่
ขาด นี่นี่
กินหญ้าเนาะ
เรื่องนี้ยังไง
เอา
อืม
นี่เอาใส่ถาดนี้ไปคน
แซ่บ
เนื้อนั่น
หมูเกียหญ้าเนาะหมูเกียห้ามเกลือหัวอาหารมาเลย
นี่เลยอันห้องตาเนี่ยไม่สีฝุ่งมันเออนั่น
ลองดูบอลกัน
อันนี้สิไปใส่ต้มนี่อันนี้ใส่ต้มนี่นี่
ต้มมา
นี่แล้ว
ที่หาดมัน
กี่หาดเอา
เออใช่
อันนี้เลยตับบ่ต้มเป็นบ่
ห่วยตับอยู่ตัวนี้
เปิดเลยบ่ เอาเปิดทั้ง
ตาม ตามไปที่ปฏินั่นอยู่ พี่น้อง
โอเค
พอไผไปเห็นเพิ่นห้อยนี่ก็ห้อยแสงโดดนี่เด้อพ่อเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เอฟ ซี ผู้ อยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าก็ได้กะ เอามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ จะได้เห็นคลิปดีๆอย่างที่แล้วครับ
เห็นห้อยนี่พ่อแต่ยัง เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อแนวเป็นบุญแล้ว มันจะการตายครับพ่อตุ้มนี่
มีการตายเกิดขึ้นอีกแล้วมั้ง
อืม เป็นจะคาด อืมคล่องคัก โอ้พี่น้อง
นี่จังก็เฮ็ดบัดนี้
บอล
นี่ก็เฮ็ดไป หัวสิเป็นหนึ่งก็ไป นี่สิย่าง
เอาลงต้มในหม้อนะจะมีหัวมัน
เดี๋ยวบอลหยุดก่อนบอลบอล
ต้มเลยบ่ครับ
นี่เลยโอ้ลือเออลือบอกก่อน ลือบอกก่อน
บ่เลือกแล้วก็ไปนำกันนี่ตัวจังได
บ่มันมีเนื้อบักแต้อยู่หั่นอืม
เนี่ยแต่สิเป็นหยัง
เอ อย่างตัวไปย่างไว้ยัง โอ้นี่แม่
ย่างอยู่ไปย่างบดหัวมันหมด มันยำกุดๆดีอยู่ติ
มักอย่างมันบ่ เออ
อืม อืม
ฮะ
เปิด
หาง บ่ขมโพดบ่คือเหลืองคักแท้
บ่ขมบ่ขมบ่ขมรับมึง
เดี๋ยวมึงก็หัวเรอเด้อ เอามาจำท่าน หนังขี้หาดเด้นี่
เพื่อน
เนี่ย
เป็นไง
อืมอืม
พอดีเนาะ
ผมบ่ดี
เออพอดีบ่ขมคักบ่ขมสั้นเนาะออกหวานๆแม่นทุเทียขมคัก
ว่าผมคักไหม คักคักคัก
หอยนี่มาแม่
แม่
มาใช่ก็ครับมือนี่
เกี่ยวเขาครับมือดิ
เป็นไหนเกี่ยวเขาแล้วเราไป
โอ้บอครับบ่เกินมื้ออื่นครับ
ซื้อเลขก็บ่ถึก
เรียกก็บ่ถือ มาจุนะครับนี่ หนังขี้หัด
นางกี่หาดครับ
งัวหมู
หมูหมูหมูปลา สุดยอดป่ะ
แบบเจ้าเลย
แต่ไหนแนวขาเสื้ออยู่เสียบ่นี่
ข้ามวะ
แซ่บตัว
เนี่ยเนี่ยขาเสื้อไหม
ผมบ่ปวดหัวแต่บัด
บ่
ไม่
แซ่บนั่นแนวขาเสื้อมา
โอ้ยเบิดแล้วนี่
เบิดจะสั่งมัดละ
เบิดสั่ง
หอมดียังวะหอมคือเผาหัวนี่
หอมยังวะหมูมันหมูสาสาด
รับประกันนะว่าเนาะ
จวด พญานาคอันแล้วแห่งใส่บีหมูตัว
สายจวดกับบัตรเลย ยี่สิบดีกรีบัตรเลย
อ๋อ
นี่จะเลี้ยงต่อไปบ่ไหวนอน นี่จะเลี้ยงต่อไปบ่ไหวนอน
คักเป็นไง
ทาเลี้ยงไปทา
โอ้ย
ตับมันบ่นี่
เมื่อนี้เกี่ยวเข่าขาหมูครับร่วมหมูตัวนั้นเลยครับพี่น้องพี่น้องทั้งบึงการห้องพี่น้องทั้งโคกกลางแน่
เด้อหนักข้างกลางกันเลย หนังกี่หาดหมูครับเนี่ย
หอม ที่แรกว่ามันจะยำ
ของแท้
มันหอมมันมันเนี่ย
อยู่เสร็จแล้วเอาบัตรนี้ให้นี่มันซีเอ็นซีมาเอฟซีเบิ่งได้นะครับเนี่ย
มันมันติดกิน
โอ้ยพี่น้องตับ
ยังดิ้นอยู่นะ
สุดคักตับหมูปลาพี่น้อง
ยังดิ้นอยู่
โอ้ย
โอ้ยใส่ตัวหน่อยเลยพี่น้องเด้อ พี่
ต้มเสเลียดแปลงบ่คือบ่ต้มเอาจังซี่เลย
ฮะ
กินสดๆจังซี่เลย
ห่วย
เอา หวานจ่อย
หวานจ่อยนะผม นี่พี่น้องโอ้ยบักไพ่สมิงหมดบ่ได้ท่านมามาบ่ท่าน
อืม สุดยอด
สุดยอดพี่น้องเอ้ย อืม
หวานจ่อยๆพี่น้อง พูด อืมตับหมูก็เป็นจะแซ่บแล้วเนาะ มาใช่ไหม
ไป
เมื่อมันฮอด ได้เห็นนอกไก่ละ ไม่กินเหล้า
มาแล้วพี่น้องมา
ฮอดน่าติดทำเลย
ก้อยใช้เลือดเอาใช้เลือดแปลงเลยบ่นี่
อืม เอาใส่เห็ดเลย
ซอยบ่
ซอย
ฮะ อันไหน
ต้มมันบ่
โอ้ยสิไปลวกไหนตับมัน ตับบ่ใส่ดิ
ใส่ใจว่าต้มบ่
คันบ่ใส่เอาไว้ซอยอยู่จัน โอ้ มันบ่ใส่ดิบเดี๋ยวไปลวกแท้ๆอันนี้
แจ่วบักนาวนะ เจียวขม
บ่ต้องอันอัน
อืมตับพี่น้องเลย
ทำกันอะไรก็ตับหมูปลายทั้งคู่เนาะ กินหญ้ากินหมูกันไหม
เอา
สิแม่ ใส่เหล้าเด้
บ่ถือหอดกินหมู
ใส่เหล้าเด้ซอ
ถามดู
เราบ่ได้ตัว
นี่ ใส่น้ำ
นั่นอยู่ก๊อก
ใส่
เรียบร้อย
ข้างแก้ว
เล่ครับกินเลยดิ
อ่ะ
เดี๋ยว ให้เรียกแปลงเดี๋ยวสิ พักเป็นอันนั้น เลียดแปลงครับเลียดแปลง นี่เลียดแปลง
พี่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  อืม อืม บ่ต้องไม่ได้
อันนี้ไม่ยังไม่เนี่ย
อ่า
หน้ากาก
แกมือแล้วดอก
ครับ กล้วยตับ
ให้บอลไปเอาเดี๋ยวค่อยโอนให้เพื่อนบอล
เออ
อ่ามันเยอะ มันบ่ไหวมันไม่ร้อน
ใช่ปะ
มันค่า
พูดดีว่ะ
ไม่แม่มาซิมนะ
เดี๋ยวแก้ว เอาแก้ว
ใกล้แล้วพี่น้อง เพราะแม่นตะเกียน ปรุงเครื่องอันนี้มาบันเลือดมันเลยบ่ค่อยอันนั้น แต่ว่าก็ได้อยู่ เพิ่มใช้ใช้เวลาโดนหาที่ แขนอีเล่แขนปานอันบนแล้วครับเลือดแปลง คุณครับให้แสงครับ
ยำเลือดแปลงอยู่
ต้องมีบักทั่วมาฝานห้วยน่ะ เดี๋ยวกับบักทั่วอันนั้น โน่นน่ะซีมึงดูมันเป็นแล้วไป ว่าท่านบ่ว่าเป็นแล้ววะ
อืมบ่แล้ว
ฮะ
มีแต่น้ำมันแนว นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังจะเปลี่ยนมันกำลังจะเปลี่ยนตอนน้องน้องดูมันกำลังจะเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนด้วยมันมือด้วย
แซ่บ
มันกำลังจะเปลี่ยนเดี๋ยว
แล้วมันแข็งมัน
ให้มันแข็งก่อน
เลยจักกินคือ
แมน
เขาปาดอย่างเงี้ยคือเขาเก๋าอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่แมนแมน นี่มันกำลังสีนั่นเห็นป่ะเนี่ย นั่นน่ะ บริแลนแล้วเลือดบริแลนเลยเห็นป่ะนั่น
นางขี้หัดเนาะ
เอา
ทำไมนางขี้หัดสุก
สุกพี่น้อง เอ้าแต่ยุ่งไหม
อืมหัวมัน
อืมครับ แซ่บบ่
ตาเขาด้วย
แซ่บไหม
ยังคือเสียบหัวสุดลอง แซ่บบ่ครับ
ไทย
แซ่บ
เฮ้ยเรื่องว่าผมมองผู้สาวมาสิ
แซ่บแห้ง อันนี้ก้อยพี่น้องเอ้ย
เด้อ เอฟ ซี นี่ ไปอยากเจออยากพ่อนาห้อยนิดก็ได้ครับไทยทับไปเบิ่งแล้วครับเนี่ย
อืม
ครับ นานๆพ่อกัน
ยอดเลย
ทางเมเนี่ยครับ
งาม ไม่ขี้หัด
ขาหมูกินเป็นตัวไม่ได้ครับ หมูตัวละหกร้อยนี่บ่แพงหรอกครับผม <laughs> ทางอย่างปิดปิด <laughs> โอ้ยครับเดินความหมู <laughs> เนี่ยมึงไอ้ยังอ่ะ
เบิ่งมันได้รอเลยเห็นบ่นั่น สองจ้ะ
อืมเป็นไร
ยังยังยัง
ยังยังยังบ่หันหันไปแข็งแข็งเป๊กเลยบัดเนี่ย
น้ำกระแข็ง
แซ่บดู น้ำมันนัวดีแล้ว
แซ่บไหมครับนี่สูตรนครหลวงเลยดินี่ สูตรนครหลวงเวียงจันทน์ครับเนี่ยสูตรหลวงพระบาง ข้ามไปเที่ยวได้สูตรน้ำข้าวเจ้ามา ก็เลย จับมาไม่เห็ดเอา
เลขบ่ถือก็เลยขาหมูกิน
ขาหมูกิน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำเนี่ยเนาะ ติดตามกันคลิปหน้าน้องห้อยแสนนะสวัสดีที่นะครับ
นั่น แล้วไว้เจอกันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับโว้ยกำลังจะปอกไก่หน่อย
ไปแล้วครับผม
ว่าจะกินไก่เป็นตัว
เอาครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับผม เลือดแปลงครับเลือดแปลง นี่เลือดแปลง
พี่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  อืม อืม บ่ต้องไม่ได้
มันจะเป็นยังไงเนี่ย
หน้ากาก
ครับ กล้วยตับ
ให้บอลไปเอาเดี๋ยวค่อยโอนให้เพื่อนครับ
เออ
อ่ามันเยอะ มันก็ไหวมันไหวอ่อน
ใช่ปะ
พูดดีว่ะ
ไม่แม่มาซิมนะ
เดี๋ยวแถว เอาแถว
ใกล้แล้วพี่น้อง เพราะแม่นตะเกียน ปรุงเครื่องอันนี้มาบันเลือดมันเลยบ่ค่อยอันนั่น แต่ว่าก็ได้อยู่ เครื่องใช้ใช้เวลาโดนหาที่ แขนอีเล่แขนปานอันพวกนี้ครับเลือดแปลง คุณครับห้อยแสงครับ
ยำเลือดแปลงด้วย
ต้องมีบักทั่วมาฝานห้วยน่ะ เดี๋ยวกับบักทั่วอันนั้น โน่นน่ะซีมึงดูมันเป็นแล้วไป ว่าท่านบ่ว่าเป็นแล้ววะ
โอ้ยบ่แล้ว
ฮะ
มีแต่น้ำมันแนว นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังจะเปลี่ยนมันกำลังจะเปลี่ยนตอนน้องน้องดูมันกำลังจะเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนด้วยอะไรมันมือด้วย
แซ่บ
มันกำลังจะเปลี่ยนเดี๋ยว
แล้วมันแข็งมัน
ให้มันแข็งก่อน
เลือดจักกินคือ
แมน
เขาปาดอย่างเงี้ยคือเขาเผาอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่แมนแมน นี่มันกำลังสีนั่นเห็นบ่เนี่ยนั่นน่ะ บ่แลนแล้วเลือดบ่แลนเลยเห็นบ่นั่น
นางขี้หัดเนาะ
เอา
อันนี้นางขี้หัดสุก
สุกพี่น้อง เอ้าแต่ยุ่งไหม
อืมหูมัน
อืมครับ แซ่บบ่
ตาเขาด้วย
แซ่บไหม
ยังคือเสียบหัวสุดลอง แซ่บบ่ครับ
อ๋อใช่
แซ่บ
ไอ้เรื่องว่าผมมองผู้สาวว่าสิ
แซ่บแห้ง อันนี้ก้อยพี่น้องเอ้ย
เด้อ เอฟ ซี นี่ ใครอยากเจออยากพ่อนาห้อยนิดก็ได้ครับไทยทับไปเบิ่งแล้วครับเนี่ย ครับ นานๆพ่อกัน
ยอดเลย
ทางเมเนี่ยครับ
งาน นางขี้หัด
ขาหมูกินเป็นตัวไม่ได้ครับ หมูตัวละหกร้อยนี่บ่แพงหรอกครับผม <laughs> ทางอย่างปิดปิด <laughs> หมดครับเดินความหมู <laughs> เนี่ยมึงไอ้ยังอ่ะ
มึงมันได้รอเลยเห็นบ่นั่น สองจน
อืมเป็นละ
ยังยังยัง
ยังยังยังบ่หันหันไปแข็งแข็งเป๊กเลยบัดเนี่ย
น้ำกระแข็ง
แซ่บดู น้ำมันนัวดีแล้ว
แซ่บไหมครับนี่สูตรนครหลวงเลยดินี่ สูตรนครหลวงเวียงจันทน์ครับเนี่ย สูตรหลวงพระบาง ข้ามไปเที่ยวได้สูตรน้ำข้าวเจ้ามา ก็เลย จับมาไม่เห็ดเอา
เลขบ่ถือก็เลยขาหมูกิน
ขาหมูกิน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำเนี่ยเนาะ ติดตามกันคลิปหน้าเนาะห้อยแสนนะสวัสดีที่นะครับ
นั่น แล้วไว้เจอกันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับโว้ยกำลังจะปอกไก่หน่อย
ไปแล้วครับผม
ว่าจะกินไก่เป็นตัว
เอาครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับผม